สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ Thai Light Shop ดอท คอม นะครับวันนี้ผมมีไฟฉาย JetBeam รุ่นใหม่มารีวิวให้ดูเป็น JetBeam รุ่น อี ซี ยี่สิบหก นะครับเป็นไฟฉายพกพา edc ขนาดเล็กนะครับคำว่าขนาดเล็กของผมก็คือมันเป็นไฟฉายที่ใช้ถ่านชาร์จลิเธียมเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่ง ก้อนนะครับตัวนี้นะครับ จริงๆตระกูลเนี่ยเขาจะไม่มีถ่านชาร์จแถมมาแต่ว่ารุ่นนี้พิเศษจากโรงงานเขามีถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แถมมาให้ด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่าตระกูล อี ซี เนี่ยเขาไม่ได้เป็นรุ่นชาร์จในตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ่านชาร์จที่มันแถมมามันต้องไปชาร์จผ่านเครื่องชาร์จข้างนอกนะครับใช้เครื่องชาร์จถ้าลูกค้ามีอยู่แล้วก็สามารถใช้เครื่องชาร์จถ่านเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ทั่วไปได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ทางร้านก็จะจัดโปรแถมเครื่องชาร์จถ่านลิเธียมให้หนึ่งอันนะครับตัวนี้ลอง test กับถ่านใช้ได้เลยนะครับโอเคเรื่องถ่านก็จบไปนะครับ ส่วนความโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไฟฉาย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่ขนาดเล็กแต่ว่าสังเกตว่าหัวมันจะโตกว่าตัว body นะครับ เนื่องจากตัวนี้เขาอัดชุดหลอด เอ็กซ์ พี แอล High LED ตัวนี้เข้าไปสี่หลอดติดกันนะครับเรียงกันเป็น สี่ชุดเลยนะครับตัวนี้และที่สำคัญคือมันฝังชุดหลอด LED สี เจ็ดสีไว้ซ่อนอยู่ข้างข้างๆตัวชุดหลอดหลักอีกต่างหากทำให้มีฟังก์ชันหรือว่าลูกเล่นที่สามารถปรับ เล่นแสงเจ็ดสี LED ต่างหากเจ็ดสีต่างหากได้อีกนะครับซึ่งปกติในหน้าเว็บไซต์ของตัว JetBeam ที่เป็นรุ่นนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องไอ้เจ้าไฟเจ็ดสีนี้เท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูฟังก์ชันมันเยอะจริงๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปุ่มกดปุ่มเดียวฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับเพราะเขามีเขียนว่า list light output mode เลยครับคือ output มันมีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าต้องอิงตามคู่มือนะครับผมก็เองก็ยังเล่นไม่หมดต้องสารภาพเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะใช้แต่โหมดหลักๆให้ดูนะครับ ข้อเด่นของเขาคือกด สามารถเพิ่มหรือลดระดับแสงได้อย่างละเอียดตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูเมนจนถึง สามพันหกร้อย ลูเมนสูงสุดเลยนะครับตัวนี้พูดง่ายว่าเป็นระบบ dimming นะครับกดแช่เพิ่มขึ้น แช่อีกทีลดลงเรื่อยๆแล้วก็ปรับไฟเล่นสีได้นะครับหรือว่าไฟที่เป็นเจ็ดสีเนี่ยจะเรียกว่าไฟกระสือเลยก็ได้ก็ได้นะครับตัวนี้ โหมดการใช้งาน หลักๆเขาจะเป็น low กับ high เพราะว่าเป็นระบบ dimming อย่างที่บอกปรับได้ละเอียดเลยตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่ำสุดได้ ห้าสิบ standby ได้ ห้าสิบ วันเลยนะครับตัวนี้ส่วนโหมด High สามพันหกร้อย ลูเมนได้ สองจุดเก้า ชั่วโมงนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวท้ายกระบอกเขาเป็นแม่เหล็กนะครับตูดเป็นแม่เหล็กนะครับฝาท้ายเรียบนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็มาตรฐานนะครับก็คือพวกคู่มือการใช้งานแต่ว่าคู่มือผมบอกได้เลยว่า รุ่นนี้ฟังก์ชันนี่ครับ นี่คือฟังก์ชันแบบแบบอ่านแล้วแบบ มึนเหมือนกันนะครับบ้องสารภาพตามตรง ฟีเจอร์เยอะมากๆนะครับ เล่นไม่หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้ที่เป็นหลักๆให้ก่อนนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้มาก็จะเป็นคลิปเหน็บให้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไหล่ยางโอลิงสำรองให้ แล้วก็สายคล้องไฟฉายนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉาย ที่มีแบตอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถอดแบตให้ดูก่อนนะครับ <coughs> ตัวเส้นสีแดงคือยางโอลิงนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าไปถอดออกนะครับ แล้วอย่าไปใส่เพิ่ม อ่า ถ่านชาร์จที่เขาให้มาคือถ่านเบอร์ลิเธียมเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งก้อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ฝาท้ายเป็นแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายเรียบเป็นแม่เหล็ก สัญลักษณ์แม่เหล็ก แล้วก็มีรูสำหรับใส่สายคล้องไฟฉายนะครับ ให้สังเกต อ่า ดูชุดหลอด ผมยังหมุนไม่ไม่สุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือหลอด เอ็กซ์ พี แอล High สี่ หลอดที่เห็นนะครับ เหลืองๆข้างในคือมันเป็นการสะท้อนข้างในนะครับ จากโดมมันข้างในนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เป็นไฮไลท์จริงๆ ที่เป็นลูกเล่นของเขาก็คือไอ้จุด สี่ จุดแล้วข้างๆหลอดหลักนะครับ จะเป็นแผงวงจร LED ต่างหากฝังอยู่ด้านใน หนึ่ง ชุด และที่เป็นแสง แดงเขียวน้ำเงินขาวชมพูเหลืองนะครับ แล้วก็มีหลอดเล็กๆฝังอยู่อีกต่างหาก เดี๋ยวดูนะครับ ผมหมุนให้แน่นนะครับ มันจะมีไฟ standby ขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้วางทิ้งไว้ในที่มืด ดูดีเลยนะครับ เนี่ยมันจะกระพริบหนึ่งครั้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะติดเป็นไฟ standby เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้มืดนิดนึง อ่า นี่นะครับ น้ำเงิน นะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนไปเองนะครับ นี่ไม่ต้องกดอะไรนะครับ มันจะเป็นไฟ standby เฉยๆอันนี้แบบเบานะครับ นี่แบบเบา ต้องบอกก่อนแบบเบา แต่ว่าบังเอิญพอปิดไฟมืดมันจะดูสว่าง มันเหมือนกับเป็นไฟ standby แต่ว่าจริงๆมันสว่างแค่น้อยมากๆนะครับ กินกระแสน้อยมากๆแบบนี้ นี่คือฟังก์ชันลูกเล่นหนึ่งแบบ standard เบาๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดใช้งาน สังเกตดูงานดีนะครับ ตัวนี้ body ค่อนข้างเล็ก แล้วก็เนื้องานเป็นสีเทา metallic สวยมากนะครับ งานสวยงานละเอียดดีนะครับ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ปุ่มกดใช้ง่ายนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเปิด คลิกอีกหนึ่งครั้งปิดนะครับ เวลากดคลิก on เปิดปั๊บ แสงติดสว่างที่โหมดใดๆก็ตามนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดแสงได้โดยการกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ เพิ่มปุ๊บ สังเกตว่าเมื่อกี้มันจะมีไฟกระพริบแวบนิดหนึ่ง ไฟกระพริบที่ก่อนสว่างสูงสุดเป็นการสัญญาณเตือนว่าเราจะถึงจุดสว่างสุดณปัจจุบันก่อนนะครับ แต่ยังไม่ใช่โหมดเทอร์โบนะครับ โหมดเทอร์โบเราต้องกด double สองครั้ง หลังจากที่มันสว่างสุดแล้วเรากด double สองครั้ง ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ ถ้าเรา double อีกทีหนึ่ง ก็จะกลับไปที่แสงระดับก่อนหน้านะครับ นี่คือ แสงโหมด high ของเขา หลังจากที่โหมด high เนี่ย ถ้าเรากดแช่อีกทีหนึ่งมันจะลดแสงลงเรื่อยๆ ไปหาระดับต่ำสุด แต่ก่อนที่จะถึงระดับต่ำสุดหรือดับไปเนี่ย มันจะกระพริบก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันดับ เราต้องปล่อยนิ้วตอนที่มันกระพริบช่วงนั้นนะครับ มันจะไม่ดับนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆนะครับ วืดนะครับ โทษนะครับ เอาใหม่ชืดอ่านี่ครับผมปล่อยนิ้วก่อนนะครับ ถ้าผมกดอีกทีหนึ่งก็เร่งขึ้น แล้วมันก็กระพริบเตือน ถ้าผมกดแช่จากสว่างก็จะมาเบา แล้วก็สามารถกดจนดับได้เลยแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือกดจากสว่างสุดไปต่ำสุดนะครับ ก็แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ กดแช่อีกทีหนึ่ง เปิดขึ้นมานะครับ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนี้ก็พร้อมใช้จืดสว่างขึ้นมาได้อีกนะครับ แค่นี้นะครับ ว่าถ้าต้องการใช้ก็เอ๊ะก็ต้องการปิดก็กดปิดไป ไฟ standby มันก็จะขึ้นมาเป็นแสงสีปกตินะครับ อันนี้ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวก้นแม่เหล็กมันนะครับ ดูดติดดีนะครับตัวนี้อ่านี่นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวการใช้งานแสงไฟหลัก เออโทษนะครับ เป็นแสงไฟรองแล้วกัน ซึ่งปกติเนี่ยมันต้องกด โดยใช้รูปแบบการกดเขาเรียกว่า เจ็ด คลิกนะครับ เจ็ด คลิกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องกดให้ถูกด้วยนะครับ ให้เจ็ดคลิกติดกันนะครับ โดยที่ต่อต่อเนื่องกัน เจ็ด ครั้งหรือว่า เจ็ด คลิกเนี่ย จากไฟ standby ปกติเนี่ย ไฟที่เป็นสีสีเนี่ยมันจะติดสว่างขึ้นมามากกว่าเดิม แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ จากไฟ standby นะครับ ต่อไปที่ผมจะกดให้มันไฟสีพวกนี้มันติดสว่างขึ้นมามากกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ โดยการกด เจ็ด ครั้งติดกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดถูกต้องนะครับ จากไฟดวงเล็กๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นไฟที่สว่างขึ้นทีละสีนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มันจะกระพริบสีขาวก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะติดเป็นไฟสีที่สว่างมากขึ้นทีละสีนะครับ เรียงเป็นสีไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ไอ้สีที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราชอบเราอยากจะใช้บางสีแค่สีเดียวนะครับ เราเลือกได้นะครับ โดยการกด เจ็ด ครั้งติดกันเหมือนกัน แต่ครั้งที่ เจ็ด ให้ค้างไว้นะครับ นั่นหมายความว่า กดครั้งที่หนึ่งถึงหกติดปุ๊บ ครั้งที่ เจ็ด แช่ไว้นะครับ ค้างไว้นะครับ สีมันจะเปลี่ยนเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะรอให้เราปล่อยนิ้วนะครับ ปล่อยนิ้วเมื่อไหร่ สีที่ที่เราต้องการมันก็จะติดค้างนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องกดให้ถูกนะครับ ย้ำก่อนว่ากดให้ถูกนะครับ ค่อนข้างใช้ skill นิดนึงนะครับ มันผมลองกดบางทีก็ไม่ถนัดนะครับ ยิ่งถ่ายถ่ายกล้องนี้ด้วยนะครับ เอาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้ง ไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ย สังเกตอย่างเงี้ย มันถ้ายังยังไม่ไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ ไม่ถนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ อ่า นี่ครับ ถ้ามันรัวๆเงี้ยได้ละ นี่ผมยังไม่ปล่อยนิ้วนะครับ ก็คือแสงมันจะวนไป สมมุติว่าผมจะเอาสีน้ำเงินนะครับ อ่า กลับมาวนที่เดิมละ ผมจะเอาสีน้ำเงินนะครับ แดง เหลือง เขียว ขาวน้ำเงินปล่อยนิ้วอ่านี่ครับเท่ากับว่าผมก็จะได้สีน้ำเงินตามที่ผมต้องการนะครับก็คือกดเจ็ดครั้งเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งที่เจ็ดให้ค้างเอาไว้เพื่อที่เราจะเลือกสีอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือฟังก์ชันปกติของเขานะครับหลังจากนั้นฟังก์ชันอื่นอย่างเช่นแสงขาวเราก็ยังใช้ได้นะครับเราก็แค่กดคลิกหนึ่งครั้งแสงขาวก็จะสลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมลดแสงเพิ่มแสงได้เหมือนเดิมนะครับลดแสงเพิ่มแสงได้เหมือนเดิมแต่พิเศษคือหลังจากเราเลือกแสงสีน้ำเงินไว้แล้วเนี่ยพอเรากดคลิกปิดปั๊บมันจะกลับมาที่สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับอ่านะครับถ้าต้องการปิดไฟฉายไปเลยไม่ใช้แสงขาวแล้วอีกก็กดแช่ไว้ปุ๊บอ่าแค่นั้นเองครับไฟน้ำเงินก็ติดเอ้ยโทษนะไฟน้ำเงินก็ดับนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดใช้งานแสงสีน้ำเงินได้อีกแล้วก็แสงสีขาวต่อได้อีกด้วยนะครับดูนะครับฟืดอ่านี่ครับใช้ได้เหมือนเดิมครับก็คือเป็นไฟฉายที่ผมว่าลูกเล่นเยอะมากนี่ผมยังใช้ไม่หมดนะครับก็ต้องบอกออกตัวก่อนว่ามันค่อนข้างใช้ยากจริงๆแต่ว่าถ้าใครชอบแนวนี้ผมว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับแสงที่ได้บานกว้างนะครับตัวนี้กว้างจริงๆนะครับกว้างมากนะครับสังเกตดูสปิลมันกว้างจริงๆนะครับตัวนี้นี่ฮะกว้างจริงๆนะครับแสงกว้างไม่พุ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นโคมตื้นนะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่ต้องการไฟฉายแสงกว้างจริงๆนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับโอเคนะครับมีท้ายแม่เหล็กด้วยนะครับเด่นมากนะครับตัวนี้ใครชอบยังไงก็ติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Thai Light Shop นะครับมีตัวอย่างคลิปตัวอย่างแสงแนบมาให้อยู่แล้วนะครับลองดูได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่หน้าเพจ Facebook ที่เพิ่งทำได้ไม่นานด้วยนะครับ Thai Light Shop Channel นะครับช่อง YouTube ก็ Thai Light Shop Channel เหมือนกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับวิธีการรีเซ็ตไฟฉายให้เป็นค่ามาตรฐานจากโรงงานนะครับกรณีที่ว่ามีการเปิดใช้งานฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้แล้วอาจจะสับสนในการกดจนแบบเริ่มงงนะครับก็สามารถที่จะรีเซ็ตกลับไปเป็นค่ามาตรฐานจากโรงงานได้นะครับก็คือให้เราถอดถ่านออกมาหรือว่าหมุนฝาท้ายออกมาแบบนี้นะครับง่ายสุดก็คือหมุนฝาท้ายออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นใส่กลับเข้าไปโดยที่ว่าเราต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับตามค่ามาตรฐานคือสามวิแต่ว่าสำหรับผมแนะนำให้กดค้างไว้หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าไฟฉายจะติดกระพริบให้เสร็จแล้วก็ดับนะครับเราค่อยปล่อยนิ้วนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันกระพริบขึ้นมาก่อนสว่างคือจนสุดปุ๊บแล้วมันจะกระวิบวับอ่าพอเราเห็นแสงปกติธรรมดาสีสีสีขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็ปล่อยนิ้วก็จะกลายเป็นค่ามาตรฐานจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมใช้งานตามปกติได้เลยเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับจากสถานะไฟสี standby เล็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะกดเจ็ดครั้งติดกันเพื่อเปิดไฟสีหลอดหลักนะครับเจ็ดครั้งติดกันนะครับไฟสีก็จะติดขึ้นมาสลับสีไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากด เจ็ด ครั้งอีกครั้งหนึ่ง เจ็ด ครั้งติดกันอีกทีหนึ่งนะครับ จากไฟสีที่เป็นติดสว่างปกติเนี่ยก็จะเป็นไฟแฟลชกระพริบแทนนะครับ ดูนะครับ เจ็ด ครั้งติดกันเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีไฟแสงขาวติดแวบหนึ่งก่อน แล้วก็ตามด้วยไฟสีปกติ นะครับ แต่ว่าจะเป็นไฟกระพริบ flashing แทนนะครับ ทีละสีเหมือนเดิมครับ จะไม่เหมือนกับครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากด เจ็ด ครั้งติดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะ off ระบบสีทั้งหมดนะครับ ไฟกระพริบวอบแวบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็จะดับสีทั้งหมดไปนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะกลับมาใช้ระบบสีเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กด เจ็ด ครั้งติดกันก็จะเป็นไฟ standby เล็กๆนะครับ ไฟจะติดสีขาวแวบมาหนึ่งแวบนะครับ แล้วก็ตามด้วยหลอดเล็กๆสลับไปเรื่อยๆเหมือนตอนมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็กด เจ็ด ครั้งอีกติดกันอีกรอบหนึ่ง ถ้าเรากดถูกต้องนะครับ ไฟก็จะติดกลับมาเป็นสีสว่างทุกสีไล่โหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ถ้าเราต้องการเลือกสีใดสีหนึ่งจากที่มันค่อยๆสลับไปเนี่ย เราก็กด เจ็ด ครั้งเหมือนเดิม แต่ครั้งที่ เจ็ด ให้กดค้างนะครับ ครั้งที่ เจ็ด ให้กดค้าง นะครับ มันก็จะสลับสีก่อนนะครับ ถ้าเรากดถูกต้อง แล้วก็ตามด้วย สีทีละสีให้เราเลือกนะครับ สมมุติว่าผมต้องการใช้แสงสีขาวแล้วกันนะครับ ผมค่อยปล่อยนิ้วตอนผมเจอแสงสีขาวแล้วนะครับ อ่า ผมปล่อยนิ้วนะครับ นี่คือแสงที่ผมต้องการนะครับ แค่นี้นะครับ